ลองดูภาพสักนิดนึงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงภาพนี้
อ่าภาพนี้ถูกถ่ายเอาไว้บอกอยู่ในวงสว่างกรุงเทพมหานครนี่เองนะฮะ เมื่อวานนี้มีคนถ่ายคลิปเอาไว้บนท้องฟ้าแล้วเห็นลักษณะเป็นดวงไฟอย่างนี้
อืม
แล้วลักษณะมันเป็นเหมือนคล้ายๆคนมองอ่ะ
เออ
มันมีนูนๆตรงกลางมันเหมือน UFO
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่มันสูงจริงๆนะใช่ไหมลักษณะคือมันบินสูง
ใช่ ลักษณะคือมันมีการเข้า มีช่วงหนึ่งเข้าไปใต้เมฆด้วย ลองฟังเสียงในคลิปคนที่เขาถ่ายคลิปเขาบรรยายเอาไว้ด้วยฮะ
เหรอ
เฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยเธอ เธอมาดูในนี้ดิ โคตรแปลก
ซูมได้เหรอ
เออ ดูดิ เหมือนจานบินเลยอะ
ไม่รู้ว่า
ดูดิ
ไม่มันบินขึ้นนะเห็นปะ
อะมัน อะไรอะเฮ้ยไปไหนละ
ไปไหนละ เอ้า ไม่
ตกปะเนี่ย
ไม่ เอ้าอ๋อเห็นอะไรอยู่หลังเมฆ
เนี่ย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  คืออะไรอะ เข้าเมฆไปแล้วอะ
มันบินเหมือนบิน
นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องตื่นตะลึงว่า UFO ผ่านกรุงเทพถามว่าข้อเท็จจริงคืออะไรวันนี้เราได้มีโอกาสไปคุยกับเจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณแบงค์คุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่เขาสงสัยว่า UFO ผ่านกรุงเทพเนี่ยเขากำลังเตะบอลกันอยู่ช่วงจังหวะที่เขาเตะบอลแถวไหนวงสว่างโอ้นี่ฮะ
ใช่ฮะ นี่หน้าบ้านเขาเนี่ย
ไหนๆลองเปิดเปิดภาพเมื่อกี้หน่อยแต่ลักษณะสีเนี่ย เรามีทำข้อมูลตอนขยายมาไหมมันอมส้มๆใช่ไหม
ใช่ มันอมส้มๆฮะ
แล้วบินสูงด้วยนะฮะเขาบอกเขาเห็นภาพเมื่อวานนี้ตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางซ้ายมือเห็นมันเป็นแดงๆกลมๆแวบแรกคิดว่าลูกอุกกาบาต แต่นึกได้ว่าอุกกาบาตต้องมีหางเป็นไฟเหมือนกับดาวหางก็เลยนี่ฮะนี่เราขยายแล้วนะ
อืม
โอ้เฮ้ย มันเหมือนกับเราดู UFO ที่หนังใช่ไหมตรงกลางมันจะนูนๆ
ใช่ อืม
เขาบอกว่ามันแปลกดีก็เลยถ่ายเอาไว้แล้วก็เลยส่งให้เพื่อน มองว่ามันบินเร็วนะฮะ คือเมื่อคืนนี้เอาไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาเอากล้องซูมเลยถ้าคุณผู้ชมดูวัตถุเมื่อกี้ที่มันบินอยู่นะฮะ
เมื่อวาน
ปรากฏมันเป็นจานชัดมากแล้วมันเป็นสีแดงๆ คือตอนนั้นเนี่ยเชื่อเลยว่ามันคือ UFO แต่ก็ยังไม่ปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้เอาเรื่องนี้พี่เออเฮ้ย เหมือนจริงอ่ะ
อืม
ให้เอาเรื่องนี้พิสูจน์หน่อยว่าทำไมเหมือน UFO มาโผล่วงสว่างฟังเสียงหน่อยฮะ
บาทก็เลยก็เลยว่าเออหรือว่ามัน ยานอวกาศวะอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยส่งให้สังคมช่วยกันคิดกันดูว่าเออมันคืออะไรอ่ามีเชื่อบ้างครับผมแต่ว่าก็ ยังมันยังไม่มีอะไรยืนยันณตอนนี้นะครับก็เลยก็เลยแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าที่เห็นคืออะไร
อืม อื ม ๆ ๆ
นะครับ
คือเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะมันคืออะไร
ครับครับแต่ว่า ดูแล้วไม่ใช่เครื่องบินแน่นอนเพราะว่าเครื่องมีเครื่องบินบินอยู่ข้างๆกัน
ไม่น่า ครับ อืม
แค่เออแค่ผมไม่ได้ถ่ายมันไม่ได้อยู่ในกล้อง
ครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราถามอาจารย์อ๊อดคือเอาจริงนะถ้าเราเราเห็นเราก็คิดว่ามันไม่น่าใช่เครื่องบินนะ
ครับ
คุณผู้ชมทีมงานขยายภาพเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อยเปิดเพจข้อมูลขึ้นมาหน่อย อาจารย์ออสบอกนี่คือเครื่องบินน่ะ นี่นี่คุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้หักอาจารย์ออสนะ อาจารย์ออสบอกมันเป็นเครื่องบินพาณิชย์ เวลามันบินอยู่บนท้องฟ้า จริงๆเนี่ยแสงมันตกกระทบ พระอาทิตย์มันตกกระทบมันก็เลยสะท้อนเป็นสีแล้วยิ่งถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือมันจึงเกิดภาพลวงตาอ่ะเราก็ถามอาจารย์ออสจากในคลิปอาจารย์มันวิ่งเร็วมากเลยนะ
อืม
อาจารย์ออสบอกว่าลองสังเกตดีๆ วัตถุที่เคลื่อนที่เนี่ยมันจะเคลื่อนเป็นเส้นตรง ซึ่งเออมันสอดคล้องกับเครื่องบินพาณิชย์ที่พวกเราเห็นเห็นนั่นแหละ แต่เราเห็นต่ำอันนี้มันขึ้นสูงแล้วมันไปกระทบกับแดด มันเคลื่อนเคลื่อนตรง
เราทราบว่ามันอยู่ในช่วงเวลาช่วงเย็นก็คือพระอาทิตย์ตกดินนะครับอยู่ในช่วงประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับซึ่งเครื่องบินเนี่ยบินตลอดเครื่องบินพาณิชย์นะครับบินตลอดเลยทุกชั่วโมงนะครับหรือทุกครึ่งชั่วโมงก็ว่าได้เราจะเห็นมันบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นลักษณะนี้ได้เช่นกันนะครับก็คือว่า เวลาเครื่องบินบินนะครับมันอย่างเงี้ยนะฮะเครื่องบินบินมาอย่างเงี้ยแล้วพระอาทิตย์นะฮะแสงมันกระทบ นะฮะแล้วก็ไปเข้า ตาเราที่เรามองเนี่ยนะครับ
นี่อ๋อแล้วแสงพระอาทิตย์ตอนเย็นมันเป็นแสงส้มๆเออนี่ฮะ
สีส้มๆอืม
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ